บทที่1ิพักเทกะละตาคาถาอาตีตังนานาวาคเมยะนปติกังเขอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหีนันตังอัปัตตจ,จะอาณาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัะตัตถวิปัสสติอสังหิลังอสังกป,ปังตังวิทามะน,นุพลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมอันเนืองเนืองให้ปรุงโปรงเถิด อเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามาลนานังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคลันเตนะมาหาเสเนนมัจจุนามัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาตันทิตัง ตังเวพัตเทกะัตโตติสันโตอาทิคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล <c oughs> 17. อภินะปัจจเวคณณปาทะชะลาธรรมมิชลางอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมม์หิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะน้ำมัมหิมารณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหิ นานาภโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมหิกรรมะยะทายาทากามะโยนิกรมะพันธุกรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมบางกาลิสามิกลยานางวาปาปกังวาตัสะทะทายาธาภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหางปัจจเวคิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิญ 18. พมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภาควาสาวัิยังวิหารติเชตวันเนอนาถาปิดปินทิสกัสสะอาราเมตตลาโคภควา,า,ควาพิกุอมันเตสีพิขวติพัทัันเตติเตพิกุภควาโตปัจจโสซุ่งภควาเอตตะทโวจะเมตายะ พิกขเวเจตวิมุตติยาอาเซวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปลิจิตายะสุสามาลัตายะเอกาทสานิสังสาปติกังขากัตเมเอกาทสาสุขังสุงสงปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปาปัง สุภินังปัสติมนุษนานังปิโยโหติอามนุษนานังปิโยโหติเท е วตาลักขันตินาสอัอขิวาวิสังวาสัตังวากามติตุวาตาังกิจ,จิตตังสมาธิยาติมุขวันโนวิปัสสีทติอสาสัมมุโธกาลังกะโลติอุตตลิงอปะวิวินนันโตพัมมะโลกุปโคโหติเมตายพิขเวเจโตวิมุตติยา อเสวิตายะภวิตายาภุรีกตายะญานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะบรลิจิตายะสูสาาลทายะอิเมเอกทาทศานิสังสาปฏิกังขาอติอ,อนโนทิโสภลานาเมตตาเจโตวิมุตติอติโอทิโสภลานาเมตตาเจโตวิมุตติอติทิสาภลานาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสภะลนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภะลานาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภะลานาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจหากาเลหิอโนทิโสภะลานาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภะลนาเมตตาเจโตวิมุตติ สหากาเลหิทิสาพลานาเมตาเจโตวิมุตติกตาตเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภลานา,าเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวลาอัพยาปัจช,ชานิคาสุขิอัตตานังปริหะรันตุ สัพเพบานาเอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพภูตาเอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพบุคลาเอเวลาพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุสัพเพอัตตาภาวะปริยาปันาเอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะลันตุติอเมิปัจจหากาเลีอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติ กตาเมหิสัตตาหะกาเลหิโอทิโสภรานะเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาภยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพปุลิสาอเวลาภยาปัชฌานิฆะสุขีอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพอนาลิยาอเวลาภยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปาริหะรันตุ สัพเพเทวาเวลาพยาปชานีค้าสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพมนุษสาเวลาพยาปชานีค้าสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปชานีค้าสุขีอัตตานังปาริหะลันตุติอิเมหิสัตตาหะกาเลหิโอทิโสภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติกัตตาเมหิทัสสะ ขากาเลหิทิสาภาณะเมตตาเจโตวิมุตติสัเพปุลัทธิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคะสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสเปปชิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชะนิคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัเพอุตตลายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชะนิคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัเพทคินายะ ทิสายสัตตาเวลาพยาปัชานีคาสุขิอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพปุระติมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชานีคาสุขิอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชานีคาสุขิอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชานีคาสุขิอัตานังปะลิหะลันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะสัตตาเวลาอภิยาปัชานิคาสุขีอัตานังปาริหะลันตุสัพเพเหตติมายะทิสัยยะสัตตาอเวลาอภิยาปัชานิคาสุขีอัตานังปาริหะลันตุสัพเพอุปลิมายะทิสัยยะสัตตาเวลาอภิยาปัชานิคาสุขีอัตานังปาริหะลันตุสัพเพปุลัติยายะ ทิสายะปานาเวลาอพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหะสรันตุสัพเพปัจิมายะทิสายะปานาเวลาอัพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหะสรันตุสัพเพอุตลายะทิสายะปานาเวลาอพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหะสรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาอพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหะสรันตุ สัพเพปุลัทธิมายะอนุทิสัยะปานาเวลาอภยปัจชาอนิคาสุขิอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพปัชชิมายะอนุทิสัยะปานาเวลาอภยปัจชาอนิคาสุขิอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสัยะปานาเวลาอภยปัจชาอนิคาสุขิอัตตานังปาริหะลันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปลิหะลันตุสัพเพเหตติมายะทิสายะปานาเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปลิหะลันตุสัพเพอุปลิมายะทิสายะปานาเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปลิหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปูตาเวลาอภยาปชาอนิคา สุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพปัจชิมายะทิสายะภูตาเวลาภยาปาชาอเนกาสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพอุตตลายะทิสายะภูตาเวลาภยาปาชาอเนกาสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาภยาปาชาอเนกาสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุ ส,สัพเพปุรัติมาญาอนุทิสายะภูตาเวลาอภิยาปจานิฆาสุขิอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภิยาปจาอนิฆาสุขิอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสายะภูตาเวลาอภิยาปจาอนิฆาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะปูตาเวลาอัพยาปชาอานิกาสุขิอัตานังปาริหะลันตุสัพเพเอตติมายะทิสายะปูตาเวลาอัพยาปชาอานิกาสุขิอัตานังปาริหะลันตุสัพเพอุปะลิมายะทิสายะปูตาเวลาอัพยาปชาอานิกาสุขิอัตานังปาริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุคาลาเวลาอัพยาปัจอานิกาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุ สัพเพปัจจิมายะทิสายะปุคละอเวลาอภยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุคละเวลาอภยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคละเวลาอภยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยาปัจชาอนิคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสัยยะปุคลาเวลาอพิยาปัจอานิฆะสุขีอัตตานังปัลิหะรันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสัยยะปุคลาเวลาอพิยาปัจอานิฆะสุขีอัตตานังปัลิหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะปุคลาเวลาอพิยาปัจอานิฆะสุขีอัตตานังปัลิหะรันตุ สัพเพหตติมายะทิสายะปุขาเวลาอภยาปัจชานิคัสุขิอัตตานังปลิหะรันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะปุขาเวลาอภยาปัจชานิคัสุขิอัตตานังปลิหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาเวลาอภยาปัจชานิคัสุขีอัตตานังปลิหะรันตุ สัพเพปัชชิมายาทิสายะอัตตภาวะปัลิยาปัญญาเวลาอภยาปัชาอานิคาสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพอุตตลายาทิสายะอัตตภาวะปัลิยาปัญญาเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปัลิยาปัญญาเวลาอภยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุ สัพเพปุรัติมาญานุทิสายอัตตาภาวะปัลลีาปัญญาเวลาอัพญญาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปัลลีหะรันตุสัพเพปัจิมาญานุทิสายอัตตาภาวะปัลลีาปัญญาเวลาอัพญญาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปัลลีหะรันตุสัพเพอุตตลายญอนุทิสายอัตตาภาวะปัลลีาปัญญาเวลาอัพญญาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปัลลีหะรันตุ สัพเพทคินายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัญญาเวลาอภพยาปัจจานิคัสุขีอัตตานังปัลิหะรันตุสัพเพเหตติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัญญาเวลาอภพยาปัจจานิคัสุขีอัตตานังปัลิหะรันตุสัพเอุป a ลิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปัญญาเวลาอภพยาปัจจานิคัสุขีอัตตานังปัลิหะรันตุสัพเพสัพภา ปูรัตถิมายติสายะอติโยอเวลาอภยาปชะนิกาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพพะปชิมายติสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชะนิกาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพพะอุตตลายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชะนิกาสุขีอัตตานังปะลิหะรันตุสัพพะทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชะนิกาสุขีอัตานังปะลิหะรันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุท an ิสายะอิติโยะเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพพาปัชฌิมายะอนุทิสายะอิติโยะเวลาพยาปัชานีคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพพาอุตตลายะอนุทิสายะอิติโยะเวลาอัพยาปัชานีคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุ สัพพะทักข an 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 ินายะอนุทิสายะอิติโยเวลาอภยาปชะอนิฆะสุขิอัตตานังปาริหะรันตุสัพพะเหตติมายะทิสายะอิติโยเวลาอภยาปชาอนีคาสุขิอัตตานังปาริหะรันตุสัพพะอุปาลิมายะทิสายะอิติโยเวลาอภยาปชะอนิฆะสุขิอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพบุลัตทิมายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชาอนีคาสุขิอัตตานังปาริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมาติทิสายะปุลิสาเวละอภัยยาปัจช,ชา อนิคาสุขิอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพอุตตลายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขิอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขิอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพปุลัทิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยาปัชชาอนิคาสุขิอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสา อเวลาอพยาปชะอเนคาสุขีอ an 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 ัตตานังปาริหะลันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปัจจะอเนคาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพทคินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอพยาปัจจะอเนคาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพเหตติมายะทิสายะปุริสาเวลาอพยาปัจจานิคา สุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพอุปัลิมายะทิสายะปุริสาเวลาพภยาปัจจานีค้าสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอเวลาอภยาปัจจานีค้าสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปัจจานีค้าสุขีอัตตานังปัลิหะลันตุ สัพเพอุตตลายะทิ่สายะอริยาอเวลาอภยะปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพทักขินายะทิ่สายะอเวลาอภยะปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิ่สายะอริยาอเวลาอภยะปัจจาอเนคาสุขีอัตตานังปะริหะลันตุสัพเพปัจฌิมายะอนุทิ่สายะอริยาอเวลาอภยะปัจจา อานิคาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสัยยะอริยาเวลาอภยาปัชฌาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพทัคินายะอนุทิสัยยะอริยาเวลาอภยาปัชฌานิคัสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพเหตติมายะทิสัยยะอริยาเวลาอภยาปัชฌานิคัสุขีอัตตานังปาริหะลันตุ สัพเพอุปาลิมายาทิสายะอาลิยาเวลาปยาปชานิคัสุกีอัตานังปาริหะลันตุสัพเพปุลักธิมายาทิสายะอนาริยาเวลาอาพยาปชาอานิคาสุกีอัตานังปาริหะลันตุสัพเพปชิมายาติสายะอนาริยาเวลาอาพยาปชาอานิคาสุกีอัตานังปาริหะลันตุ สภเอุตุลายะทิ่สายะอนาริยาเวลาอภยาปจะอนิคาสุขิอัตตานังปริหัรันตุสภเทัคินายะทิ่สายะอนาริยาเวลาอภยาปจะอนิคาสุขิอัตตานังปริหัรันตุสเพปูรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปจะอนิคาสุขิอัตตานังปริหัรันตุสเพปัจชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปจะอนิคาสุขีอัตตานังปริหัรันตุ สัพเพอุตตลายะอนุทิสายะอนาลิยะอเวลาอภยาปัจจะอเนกาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาลิยาอเวลาอภยาปัจจะอเนกาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพเหยตติมายะทิสายะอนาลิยาอเวลาอภยาปัจจะอเนกาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะอนาลิยาอเวลาอภยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจชนีคะสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพปัชิมายาทิสายะเวเทวาเวลาพยาปัจชนีคะสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพอุตตลายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจชนีคะสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวลาพยาปัจชนีคะสุขีอัตานังปริหะลันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาภยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะเทวาเวราภยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ สเพวุตตาลายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัญานิค่ะสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัญานิค่ะสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสเพเฮตติมายะทิสายะเทวาเวลาอภยาปัญานิค่ะสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสเพอุปาลิมายะทิสายะเทวาเวลาอภยาปัญานิค่ะสุขีอัตตานังปาริหะลันตุ สัพเพปุรัธิมายะทิสายะมนุษาเวลาอภยาปจานิคาสุขีอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะมนุษาเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปาริหะลันตุสัพเพอุตตลายะทิสายะมนุษะเวลา อภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปาริหรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสษะเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตตานังปาริหรันตุสัพเพปัจฉิมายะมนุทิสายะมนุสสาเวลาอภยปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปาริหรันตุสัพเพอุตตาล สัพเพอุตตะลายะอนุทิสายะมนุสย์เวลาอัพยาปัจฉาอนิคาสุขิอัตตานังปริหะลันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะมนุสย์เวลาอัพยาปัจฉาอนิคาสุขิอัตตานังปริหะลันตุสัพเพเตติมายะทิสายะมนุษย์เวลาอภยปัจชานิคาสุขิอัตานังปริหะลันตุสัพเพอุปาลิมายะทิสายะมนุษย์เวลาอภยปัจชานิคาสุขิอัตานังปริหะลันตุ สภ์บุรัตติมายาทิสัยวินิปาติกาเวลาอภัยยาปจานิคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสัพเพปัชิมายาทิสัยวินิปาติกาเวลาอภัยยาปจานิคาสุขีอัตตานังปะริหะรันตุสัพเพอุตตลายญาทิสัยวินิปาติกาเวลาอภัยยาปจานิคาสุขีอัตตานังปะริหะรันติ สัพเพทักินายะทีสายะวินิปาติกาเวลาอภิญปัจจะอเนคาสุขีอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพปุลัติมายะมนุอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอภิญปัจจะอเนคาสุขีอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอภิญปัจจะอเนคาสุขีอัตานังปะลิหะลันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสายะวินิ ปาติกาเวลาอภัยยาปชานิค้าสุขีอัตตานังปริหารตุสเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอภัยยาปชะนิค้าสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหตติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุสัพเพอุปะลิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปะลิหะลันตุติอิเมหิตะสหกาเลหิติสาภารานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสันตาสัตตานังปีละหะปีละนังเช วัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชะวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันปาสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปาริยาทานีนะวิเหสังเววัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตาเวลินโหตุมาเวลิโนสุคินโหตุมาสุขิโน สุขีตัตตาโวนตุมาทุขีตัตตาติอิเมหิอัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตายติติเจโตสัพพะพยาปาทะปาริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิถิตา สิบเก้าเทวดาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโซกัปปัตตาจะนิโซภา,าโหตูสัพเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอเมหิสัมพตังปุญญะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทะทันตุสัทถายะศีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังผลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังผลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยางพลังอาลลหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยางพลังอาลลหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยางพลังอาลหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิส,พสัพโสสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปโส สเปพ,พุทธาพระรับะตาปัจเจกานันจายยังพลาลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสพพโส ด้วยอนุภาพแผ่นสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปะลิษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอ้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำํำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอเศรษฐีเหรียนไวัยครูแปะตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบาลิตจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้ทงจงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็ธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรพิทพรัยทั้งสี่คือวันอายุวันณะสุขภาระเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเทิญ